ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงข่าว MaesotpostTV นะคะกับดิฉันค่ะกัญญาใจเสียสุขผู้ประกาศข่าวค่ะ ค่ะพื้นที่อำเภอแม่สอดนะคะหมอกลงหนาจัดค่ะทัศนวิสัยในการมองเห็นเหลือเพียง10 เมตรนะคะสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนควรเพิ่มความระมัดระวังค่ะ
เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2556 จากสภาพอากาศหนาวเย็นทางตอนบนของจังหวัดตาก โดยเฉพาะอำเภอแม่สอดที่อยู่ในพื้นที่ล้อมรอบด้วยภูเขาและดอยสูง ขณะนี้อากาศหนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่อง เฉลี่ยที่ 11-18 องศาเซลเซียส ขณะเดียวกันยังพบว่าถนนบริเวณเส้นทางสายแม่สอดแม่ระมาดท่าสองยาง เป็นเส้นทางที่มีหมอกหนาในช่วงเช้า เนื่องจากเป็นพื้นที่หุบเขา มีอากาศหนาวเย็น และมีหมอกหนาทึบ โดยเช้านี้ยังพบว่ามีหมอกหนาตั้งแต่เส้นทางเข้าสู่อำเภอแม่สอดไปจนถึงรอยต่อของอำเภอท่าสองยาง ซึ่งเป็นเส้นทางป่าเขา ชาวบ้านและผู้ที่ใช้รถสัญจรไปมาในช่วงดังกล่าว ต้องเจอกับสภาพอากาศหมอกหนา ทัศนวิสัยในการมองเห็นลดลง เหลือเพียง 10-20 เมตรเท่านั้น ผู้ใช้เส้นทางจึงต้องเพิ่มความระมัดระวังและลดความเร็วลง ทำให้ประชาชนรวมทั้งเกษตรกรที่ออกไปทำไร่ ทำนา ต้องเปิดไฟหน้ารถเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือแจ้งว่า บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนยังคงปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยเมื่อวานนี้ที่อำเภอแม่สอดมีฝนตกลงมาอย่างหนัก80%ของพื้นที่ สำหรับบริเวณยอดดอย อากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 11-18 องศาเซลเซียส
ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามชั่วโมงข่าว MaesotpostTV นะคะกับดิฉันค่ะกัญญาใจเสียสุขพร้อมกับทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในช่วงหน้าสวัสดีค่ะ